สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน วันนี้จะมาพูดถึงกองหน้าดาวรุ่งของไทยในชุดซีเกม กับในแมตช์ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะครับ ระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติลาว ก็จะเป็นใครไม่ได้เลยครับ นั่นก็คือยศกร บูรพา ศูนย์หน้าวัย 17 ปี เด็กหนุ่มจากโป่งน้ำร้อนจันทบุรี นี่ครับลูกแรกที่เจ้ามิกนั้นยิงใส่ทีมชาติลาว โดยการยิงข้ามหัวผู้รักษาประตูครับ เป็นการยิงขณะที่ลูกบอลนั้นลอยอยู่เหนือพื้น ลูกนี้ยศกรทำได้ดีครับ ในการเบียดแย่งบอลกับผู้เล่นสปป.ลาว แล้วก็การกะน้ำหนักในการดีดบอลข้ามหัวผู้รักษาประตู น้ำหนักใช้ได้เลยครับ ลูกนี้แอดให้ไป 9 เต็ม 10 คะแนนครับ มาทางด้านธีรศักดิ์ เผยพิมายกันบ้างครับ เจ้าต้นเด็กหนุ่มวัย 20 ปี จากอำเภอพิมาย นครราชสีมา ลูกนี้ได้รับบอลมาจากปุรเชษฐ์ทอดสนิทและชิงต่อไปให้ปุรเชษฐ์แล้วก็มีการยิงเข้าไปครับลูกนี้เป็นการยิงเล่นทางหลบมือผู้รักษาประตูครับ เป็นการยิงขณะบอลเคลื่อนที่ ซึ่งต้องใช้ทิศทางและน้ำหนักที่พอเหมาะพอเจาะ ซึ่งยิงยากอยู่พอสมควรครับ บวกกับก่อนที่จะยิงนั้นมีการเคลื่อนที่ไปในพื้นที่ว่างและเล่นกับเพื่อนได้ดีครับ ลูกนี้แอดขอให้ 9 เต็ม 10 ครับ ส่วนลูกต่อมาครับกลับมาที่ยศกรครับ ลูกนี้ชานรงค์พรหมศรีแก้วไหลบอลไปให้ยศกรในกรอบเขตโทษ ยศกรนั้นแตะบอลหนึ่งทีเพื่อหลบกองหลังแล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายบอลเสยคานเข้าไปครับ ลูกนี้สวยงามจริงๆ ลูกนี้ยศกรทำได้ดีครับ มีการแตะหลบหนึ่งจังหวะ ไม่ใจร้อนรีบยิงจนไปติดกองหลังครับ แล้วแถมน้ำหนักและทิศทางดันไปเข้าสามเหลี่ยมซะด้วยสิครับ ลูกนี้แอดขอให้ 10 เต็ม 10 ครับ สลับกลับมาทางด้านธีรศักดิ์ เผยพิมายกันบ้างครับ ลูกนี้เคลื่อนตัวไปรับบอลที่ส่งทะลุช่องขึ้นมา แล้วก็มีการเลี้ยงหลบมือผู้รักษาประตู แล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าไปครับ ก็เป็นการวิ่งตัดกองหลังหาช่องได้ดีครับ ลูกนี้ แล้วก็ดูสิครับ ผู้รักษาประตูนี่หมดอาลัยตายอยาก ดูกันชัดๆจังหวะนี้มีการใช้เท้าขวาแตะบอลหลบไปทางซ้าย เพื่อหลบมือผู้รักษาประตู แล้วก็ยิงด้วยเท้าซ้ายเข้าไปลูกนี้ครับ สวยงามครับ จากจังหวะที่มีการแตะบอลหลบมือผู้รักษาประตูแล้วยิงเข้าไปลูกนี้แอดขอให้ 10 เต็ม 10 คะแนนครับ เนื่องจากมีความใจเย็นไม่บุมบามรีบตัดสินใจยิงในจังหวะแรก เป็นยังไงกันบ้างครับ 4 ลูกที่ทีมชาติไทยยิงได้ในเกมที่พบกับสปป.ลาว ซึ่งก็น่าเสียดายที่ท้ายเกมนั้นมีฝนตกหนักกระหน่ำมา แล้วทางด้านยศกรนั้นก็ไปพลาด เจ้าตัวก็เหมือนจะงงๆนิดหน่อยว่าพลาดเพราะอะไร แต่เมื่อเราดูภาพช้าแล้วก็เห็นได้ชัดว่าทางด้านยศกรนั้น เอามือไปเหนี่ยวทางด้านผู้เล่นลาวล้มลงไปในกรอบเขตโทษอย่างชัดเจน และนี่ก็คือภาพช้าครับนี่ครับเห็นเลยครับ จากที่ผู้รักษาประตูสำรองนั้นจะได้รักษาคลีนชีทเอาไว้ ก็ต้องมาเสียจุดโทษ แล้วก็พลาดท่าให้กับโรเบิร์ตอังกอร์ ขออภัยครับเขาคือโรมันอังกอตนักเตะลูกครึ่งลาวเยอรมนี ก็อย่าไปคิดอะไรมากเลยครับ ถือว่าแถมให้ลาวหนึ่งลูกแล้วกันครับ ในฐานะบ้านพี่เมืองน้อง กลับมาที่ประเด็นแรกที่เปิดไปนะครับ เกี่ยวกับ 2 นักเตะไทยยศกร บูรพาและธีรศักดิ์ เผยพิมาย เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ ในเกมนี้ที่พบกับลาว นักเตะศูนย์หน้าสองคนนี้เพื่อนๆคิดว่าใครเจ๋งกว่ากันครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ส่วนนักเตะคนอื่นๆก็ทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมครับ แต่กรณีนี้เราพูดกันถึงศูนย์หน้านะครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ